สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามช่องเลขเด็ดคนชอบคิด งวดที่ผ่านมาใครรับชมคลิปก็คงจะพอจำได้ กับสูตร 2 ตัวล่างรัฐบาลนะครับ ที่ผมฟันธงให้นะครับ หลักหน่วยเป็นเลข 258 นั่นเอง และที่จับคู่ให้นะครับ สังเกตดีๆนะครับ เลขที่ออกคือ 48 แบบนี้ถูกตรงๆนะครับ 48 นั่นเอง งวดที่ผ่านมานะครับ ใครรับชมคลิปและนำข้อมูลนี้ไปซื้อหวยรัฐบาลโชคดีกันทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะมาทบทวนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับสูตรตัวนี้นะครับ ใครเพิ่งเข้ามารับชมคลิป เราสามารถที่จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าชอบก็นำไปพิจารณาในการเลือกซื้อหวยรัฐบาลได้นะครับผม วันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ คำนวณให้เลยนะครับ หลักหน่วยนะครับ ฟันธงไปที่ 703 นั่นเองนะครับ วันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ ทีนี้หลัก 10 จะมีแค่ตัวเดียวนะครับ มาวางข้างหน้านะครับ เรามาดูว่าจะเป็นเลขตัวไหนนะครับ ตัวเดียวนะครับ หลัก 10 นะครับ เวลาเราตัดออกมาแล้วนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาดูวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ ผมจะทำย้อนให้ดูสัก 2 งวดนะครับ ทุกคนอยากจะคิดเป็นทำเป็นจะได้รู้วิธีการบวกเลขนั่นเองนะครับ ผมทำจาก 2 มกราคมออกวันที่ 17 มกราคมนะครับ สูตรนี้เราเรียกว่าหนามยอกเอาหนามบ่งนะครับ อย่างเช่นหลัก 10 นะครับ ที่ออกงวดนี้เป็นเลข 1 นะครับ เรานำเลข 1 มาตั้งคำนวณนั่นเอง ให้เราตั้งบวกแบบนี้ หลักหน่วยเป็นเลข 6 เราก็ตั้งเลข 6 นะครับ ตั้งบวกแบบนี้ ทีนี้จุดที่เราต้องจำนะครับ ผมจะวงให้ดูที่หลัก 10 ก่อนนะครับ ให้วงหลักพันนะครับ ใครที่ดูงวดที่ผ่านมาก็สามารถดูเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะเราใช้สูตรเดิมและจุดเดิมนั่นเองนะครับ หลักหน่วยรางวัลที่ 1 หลัก 10 ครั้งที่ 2 เลขหน้านะครับ ส่วนฝั่งหลักหน่วยนะครับ วงหลักแสนนะครับ หลัก 10 ครั้งที่ 2 เลขหน้า ตรงนี้ให้บวกกัน 2 ครั้งนะครับ แบบนี้เรามาบวกกันนะครับ 7 บวก 6 เป็น 13 3 บวก 4 ก็ได้ 7 ให้นำมาบวกกับเลขที่เราตั้งเอาไว้คือเลขที่ออกไปแล้วนะครับ ตรงนี้ 8 บวก 4 นะครับ 8 บวก 4 ได้ 12 2 บวก 4 ก็ได้เท่ากับเลข 6 เราก็ตั้งแบบนี้นะครับ ทีนี้วิธีการบวกเลขเราบวกลงมานะครับ 7 บวก 1 ได้ 8 8 เป็น 9 เป็น 0 เป็น 1 และเป็น 2 นะครับ มี 5 ตัวนะครับ ฝั่งหลัก 10 ส่วนหลักหน่วยนะครับ เราก็บวกกันนะครับ 6 บวก 6 ได้ 12 ก็คือ 2 นั่นเอง 2 ตัวนี้ให้เราเพิ่มครั้งละ 3 แต้มจะได้เลข 5 และเลข 8 นั่นเองนะครับ เพิ่มครั้งละ 3 แต้มนะครับ ผมจะเขียนกำกับเอาไว้แบบนี้ ทีนี้ฝั่งหลัก10เราจะเลือกแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับมาวางข้างหน้าหลักหน่วยตรงนี้ เราก็จะมีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะครับงวดนี้จะเป็นเลข9นะครับเราก็นำเลข1ตัวนี้ไปบวกเลข9ตัวนี้ไม่ต้องบวกนะครับบวกไปแล้วนะครับ1บวก9ได้10คือ0นั่นเอง คู่มิตรเลข0จะเป็นเลข5นะครับ หรือให้เราบวก5ก็ได้นะครับง่ายๆนะครับเป็นคู่มิตรกัน เราฟันธงแค่ตัวเดียวคือตัวที่ ซ้ำกันคือเลข0นั่นเองนะครับ แบบนี้ เราก็นำเลข0มาวางข้างหน้านะครับหลัก10หลักหน่วยที่เราเลือกเอาไว้นั่นเอง งวดละ3คู่แบบนี้ เราคำนวณ2มกราคมออกวันที่17นะครับออก02นะครับงวดนั้น เลขที่ออกก็จะมีชุดหนึ่งถ้าเราฟันธงถูกต้องแบบนี้ นำสลากไปขึ้นเงินได้เลยนะครับ งวดถัดไปนะครับเราจะคำนวณอีก เราก็นำงวด02นะครับมาคำนวณ ตั้งแบบนี้ เลขที่ออกหลัก10เป็นเลข0เราก็นำเลข0มาตั้ง แล้วก็ตั้งบวก หน้าหลังไว้ หลักหน่วยเลข2นะครับเราก็เอาเลข2มาตั้งบวกไว้ จุดเดิมนะครับวงไปที่หลักพันรางวัลที่1หลักหน่วยรางวัลที่1และ10ครั้งที่2ของเลขหน้านั่นเอง วงไปหลักแสนรางวัลที่1นะครับหลัก10ที่2เลขหน้า2ครั้งนั่นเองนะครับ8 2 1ได้เท่ากับ11คือ1มาตั้งบวกนะครับ8 9 10อันนี้2ครั้งนะครับได้0นั่นเองแบบนี้ บวกลงมานะครับจะได้1 1เป็น2นะครับ2เป็น3เป็น4และเป็น5นั่นเองแบบนี้นะครับ หลักหน่วยบวกกันได้2นะครับ อันนี้คงเข้าใจนะครับเพิ่มครั้งละ3แต้มได้5และได้8นั่นเองฟันธงไปที่หลักหน่วยงวดถัดไป นะครับ ทีนี้เราไปเลือกหลัก10มาวางแค่ตัวเดียวข้างหน้าตรงนี้ งวดนี้ตัวนี้จะเป็นเลข4นะครับจะเป็นตัวแปรสำคัญนั่นเองนะครับ เราก็บวกกันเดี๋ยวจะบอกให้นะครับเลข4นะครับมีที่ไปที่มานะครับ บวกกันได้4นะครับคู่มิตรเลข4เป็นเลข9หรือบวก5ก็ได้นะครับ เลือกตัวที่ ซ้ำกันจะมีแค่ตัวเดียวคือเลข4นั่นเองนะครับฟันธงไปที่หลัก10เราก็นำมาวางข้างหน้า เป็น42 45และ48นั่นเองนะครับแบบนี้ คำนวณจาก17มกราออกวันที่1กุมภานะครับ เลขที่ออกคือ48นั่นเอง เห็นไหมครับแบบนี้เราฟันธงถูกต้อง เลข48คือเลขที่ถูกแบบนี้ นะครับ นี่คือเลขที่เราคัดออกมาจากทั้งหมด 15 คู่นั่นเองนะครับเป็นโครงสร้างทั้งหมดนะครับเวลาเราคัดออกมาแล้วก็จะเป็น 42 45 และ 48 ก็จะมีชุดหนึ่งที่ออกได้นั่นเอง นะครับ หวังว่า ทุกคนคงจะพอเข้าใจนะครับเพราะว่าเราทบทวนให้ดูจากงวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับเป็นสูตรเดิมสูตรเก่านั่นเองนะครับ ทีนี้ใครอยากจะได้สูตรไปคิดเองนะครับเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อหวยรัฐบาลนะครับ เราจะส่งไปให้ นะครับเวลาส่งไปจะมีความชัดเจนทุกจุดทุกตำแหน่งนะครับรวมถึงจุดนี้ด้วย จะบอกด้วยว่าเอาตัวไหนมาวางนะครับเป็นจุดสำคัญนั่นเอง นะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับที่มาทำให้ดูผมไม่ได้มาชักชวนหรือมาแนะนำให้ทุกคนไปเล่นนะครับ โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนนะครับที่ผมปิดเอาไว้นะครับ เพราะ กันไม่ให้ทุกคนนะครับนำไปเผยแพร่ในทางที่ผิดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นรับเฉพาะใครที่ชอบซื้อหวยรัฐบาลเท่านั้นผมจะส่งไปให้นะครับสูตรนี้ ID Line นะครับ 0886796398 นะครับ ทักมาหาผมได้นะครับใครมีไลน์ก็พิมพ์เบอร์นี้เข้าไปนะครับ สนใจก็ ทักมาหานะครับเดี๋ยวจะส่งไปให้นะครับทีนี้เราจะมาดูงวดหน้ากันเลยนะครับอันนี้คืองวดที่ผ่านไปแล้วนะครับเรามาดูอนาคตอนาคตก็คือวันที่ 16 กุมภาพันธ์นั่นเอง ตั้งเหมือนเดิมนะครับหลัก10ออกไปแล้วเลข4นะครับเราก็ตั้ง อันนี้ทำให้ดูล่วงหน้านะครับหลักหน่วยเลข8ก็มาตั้ง แบบนี้นะครับ วงไปหลักพันรางวัลที่1นะครับหลักหน่วยรางวัลที่1หลัก10ครั้งที่2เลขหน้า วงหลักแสนรางวัลที่1หลัก10ที่2เลขหน้า2ครั้งนั่นเองแบบนี้ เราไปดูหลัก10ก่อนนะครับ4บวก9 13นะครับ3บวก9ได้12นั่นเอง1บวก9ได้10บวก9เป็น19นั่นเองแบบนี้ บวกลงมานะครับหลัก10ได้6 7 8 9และ0นั่นเองจดเอาไว้ดูได้นะครับนี่คือข้อมูลงวดหน้า ส่วนหลักหน่วยนะครับได้7ได้0นะครับและได้3นั่นเองเพิ่มครั้งละ3แต้มแบบนี้ ผมจับคู่ให้เหมือนเดิมนะครับจับคู่ทั้งหมดเลยนะครับ6 7 8 9 0นะครับ หลัก10แล้วก็0 3 7หลักหน่วยนั่นเองนะครับ มีปากกากระดาษก็จดไว้ดูได้นี่คือข้อมูลงวดวันที่16กุมภาพันธ์นั่นเอง นะครับเรามาลุ้นกันว่าชุดไหนนะครับจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แต่ถ้าเราได้สูตรไปนะครับ ผมจะมีบอกอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ นะครับ ว่าจะเอาตัวไหนมาวางนะครับ บวกได้เท่าไหร่ก็เพิ่มไป 5 แต้ม เลข 5 ตัวนี้จะมีตัวหนึ่งนะครับ ที่ซ้ำกันเอามาวางข้างหน้าได้เลย นะครับ รับเฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ID Line 0886796398 นั่นเองนะครับ ติดต่อรับสูตรได้นะครับ เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือก ซื้อหวยรัฐบาลนั่นเอง นะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ ชุดไหนจะออกนะครับ เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ ที่ออก 48 นั่นเอง นะครับ ช่องของเราสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ช่องเลขเด็ดคนชอบคิด เรามีสูตรดีสูตรเด็ดมาฝากเป็นประจำนะครับ ทุกงวดไป สุดท้ายขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปจงโชคดีไม่เจ็บและไม่จนนะครับ สวัสดีครับ